ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ยังจะเดินก้าวไป ไม่เกรงกลัวอะไร แรงปะทะแค่ไหน หัวใจก็ยังมั่นคง ต้นเหตุความวุ่นวายคนที่คอยคิดร้าย คนที่ยอมแพ้พ่าย ถอดใจอ่อนแอล้มลง มันคงไว้เชื่อในศรัทธาเอาชนะได้ด้วยความดี โลกใบนี้มีแรงศรัทธา ให้คนเราจะตามหาความดี ที่คนทั้งโลกสรรเสริญความเลวนั้นก็ต้องเผชิญ นี่กรรมที่ตามมา ทำดี ฝากไว้ให้โลกศรัทธาเป็นคนเล็กๆที่แสนสูงค่า ทำดี ก็ต้องได้ ดี
จะเขียนอะไรวะ ต้องสมจริงสมจังแบบนี้ แล้วก็ต้องทดลองจริงด้วย มันต้องทดลองจริง ต้องทดลองจริง ไม่ มันจะอย่างนี้ไม่ได้มันง่ายไป ง่ายไป ใครจะอ่านว่าถ้าจบอย่างนี้ ผลงานเยอะ โอ้ เธอพยายามตะเกียกตะกาย หนีออกมาจากห้องจนได้ เพราะเธอ กำลังกลัวถึงขั้นสุดขีด เพราะเธอกำลังรู้ว่า เธอกำลังจะตาย เฮ้ยไปไหน ไปไหน จะไปไหน และแล้ว เธอก็โดนตบ กลิ้งตกบันไดลงไป เฮ้ย เหี้ยมเหี้ยม เหี้ยมเกรียมมาก ใช่มันต้องอย่างนั้นมันต้องเหี้ยมอย่างนี้ มันต้องเหี้ยมอย่างนี้มันต้องเหี้ยมอย่างนี้ ไปไหนแล้วนักตัวดี โอ้ย ตอนสุดท้ายมันจะจบอยู่แล้ว มันไปไหน ไม่ได้ ไม่ได้ จบอย่างนี้ไม่ได้ จบอย่างนี้ไม่สวยแน่ จบไม่สวยแน่
สิน ถนนใหญ่รถก็ไม่ติดทำไมมาทางนี้วะ
แค่รู้สึกอยากมาทางนี้
เฮ้ย คุณครับ คุณครับ คุณครับ
ยังไม่ตายรีบพาส่งโรงพยาบาลไป รีบไป
ข้อมูลที่ได้ทราบเพียงว่าเธอชื่อคุณการครับอายุ 21 ปี ปัจจุบันเป็นนักศึกษา พ่อแม่ของเธอเสียชีวิตหมดแล้ว ตอนนี้เธออยู่กับน้องชายอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่ากิจที่บ้านครับ
ผลการตรวจสอบพบว่าเธอถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงมาเป็นระยะเวลานาน ทั่วร่างกายมีบาดแผลจากของมีคมเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการถูกจี้ด้วยธูป การเฉือนเปลือกตา แต่ไม่พบร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้สตินะครับ
แล้วบริเวณที่พวกคุณไปพบเธอล่ะ ตรงนั้นเป็นยังไงบ้าง
พอกลับไปตรวจดูอีกทีเนี่ยก็ไม่พบอะไรครับผู้กอง แต่ดูจากทิศทางเนี่ยเธอน่าจะหนีมาจากสถานที่ใกล้เคียง ซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยเป็นบริเวณที่มีหมู่บ้านหนาแน่นครับ
แต่ว่าตอนนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับเธอน้อยมากเลยนะ ศีลดินแดน คุณสองคนไปที่บ้านเช่าของคุณการ เผื่อจะได้ข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์ วินเว่ย คุณสองคนไปดูแลความปลอดภัยให้คุณการที่โรงพยาบาล คนร้ายอาจจะกลับมาเล่นงานเธออีกก็ได้
ครับผู้กอง
สิ่งที่คนร้ายทำ แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมและรุนแรง ก่อนที่จะมีเหยื่อคนต่อไป เราต้องจับคนร้ายรายนี้มาลงโทษให้ได้
รับทราบครับ
น่ากลัวมากเลยอะ หูเลือด
หมวดครับครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะครับเนี่ยทำไมหมวดอ่านนานจังเลยอะ
โอ้ยจ้าถ้าใจร้อนขนาดนี้จ้าก็ไม่ซื้อมาอ่านเอง
ก็มันหมดแล้วครับผมไปตั้งแต่เช้าแล้วแผงมันก็หมดแล้วหนังสือหมดจริงๆ
ก็ฉันอ่านอยู่ฉันยังไม่จบเลย
ก็อ่านอยู่
คนกำลังดูพระอยู่เนี่ยถามจริงๆเลยทั้งหมวดทั้งไอ้นึกเนี่ยติดอะไรนักหนาเนี่ยหนังสือเล่มเนี้ย
โอ้ยจ้าไม่รู้จักหรอเนี่ยสยองแมกกาซีนอะคนเขียนเนี่ยสุดยอดเลยนะเขียนเนี่ยให้เห็นภาพด้วยใจอย่างกับเป็นฆาตกรจริงๆเนี่ย
ใช่ใช่แกไม่อ่านแล้วแกไม่รู้หรอกนี่ฉันชอบมากเลยหมวดขอผมอ่านก่อน
อันนี้ยังไม่จบอีกไม่เอาฉันจะอ่านให้จบ
โอ้ยเคี้ยวมากเลยอะวันหลังผมจะไม่ให้อ่านบ้างแล้วถ้าเผื่อผมซื้อได้ผมจริงนะหมวดโอ้โห
ไปเลย นอนหนังสือทั้งคู่ ให้ตายแต่คนกำลังดูพระโว้ย รุ่นสยองแมกกาซีน มีด้วยเหรอ
หมูหมูไอ้หมูหมูเฮ้ยนี่หมู มีข่าวดีมาบอก ตั้งใจฟังให้ดีเลยนะเพื่อนนี่ตอนนี้นะสยองแมกกาซีนของเราเนี่ยเปลี่ยนจากการออกรายเดือนเนี่ยมาเป็นออกรายสัปดาห์แล้วเป็นไงดีใจไหมไอ้ยา
ก็ดี
ต่อไปนี้นะแกต้องส่งต้นฉบับฉันอาทิตย์ละเรื่องโอเค
เดี๋ยว บ้าว่าบกใครไปทำทันอาทิตย์ละเรื่อง
เฮ้ยต้องทันดิ
บกจะบอกอะไรให้นะอยู่วงการนี้มากี่ปีแล้วหัวจะงอกแล้วฮะไอการคิดเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ของง่ายๆ มันต้องวางพล็อตต้องวางโครงเรื่อง และเขียนเรื่องต้องให้สมจริงสมจัง มันงานง่ายไหม
มันจะไปยากอะไรเราก็เพียงแต่ว่าแกเนี่ยตื่นให้มันไวหน่อยทำงานมากหน่อยที่สำคัญก็คือกินเหล้าให้มันน้อยหน่อยก็แค่นี้เองไง
ถ้าเรื่องไม่สนุกอย่ามาว่านะเว้ยมันต้องใช้จินตนาการ
<laughs> ไม่หนุกก็ไม่ซื้อไง
โอ้ยบ้าหรือเปล่า ใครไปทำได้ขนาดนั้นวะเร่งก็เร่งคุณภาพก็จะเอา นิยายนะเว้ยไม่ใช่งอกกระป๋อง
ฉันว่าหมูนั่งลงก่อนดีกว่า นั่งแล้วหล่อมาดูแล้วนั่ง
ใช้สมองมาที่เฮ้ย
เฮ้ยนี่ จริงๆแล้วเนี่ยนิยายของแกเนี่ย กำลังเป็นที่นิยมยอดฮิตติดลมบนอยู่ฉันว่าแกน่าจะดีใจนะ
น่าจะดีใจ เนี่ยถามจริงเหรอบกเขียนมากี่ปีกี่ชาติแล้วเนี่ยนะ ยังได้คนละ500 600อยู่อย่างเงี้ยเพิ่มให้มั่งได้ไหม
เฮ้ยดีๆนะฉันนัดแบงค์ไว้เที่ยงไปนี่จะเที่ยงแล้วไปก่อนดีกว่าค่อยคุยกัน
เฮ้ย ไอ้บกหน้าโง่ ระวังตัวไว้เถอะ ฉันดังขึ้นมาอีกนิดแล้วก็ ฉันจะเปิดโรงพิมพ์เองและฉันก็จะรวยเอง ซ้ายตะวันฟ้า
ความเลวนั้นก็ต้องเผชิ
สยองแมกกาซีน2เล่มล่าสุด
นี่กรรมที่ตามมา